สวัสดีครับ พบกับช่องเตชินท์ยี่หวา Family นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมเชื่อว่านะครับหน้าร้อนนะครับ บางบ้านนะครับก็อาจจะประสบปัญหา บ้านร้อนนะครับ อากาศ ด้านในบ้านอบอ้าวนะครับอ่าอันนี้นะครับผมก็ จะมาแก้ปัญหานะครับ ด้วยวิธีการเนี่ยครับใช้แผ่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฉนวนกันความร้อนนะครับอ่าฉนวนกันความร้อน ตัวนี้เขาแจ้งว่านะครับ สามารถนะครับใช้ได้นานนะครับ จะช่วยให้บ้านเย็นนะครับ ไม่ลามไฟนะครับตัวนี้ ความยาวตัวนี้ก็จะอยู่ที่นะครับจะเป็นขนาดที่ ศูนย์จุดหกศูนย์ เมตรนะครับ แล้วก็ความยาวจะอยู่ที่ สี่ เมตรนะครับ ใช้ได้ประมาณ สองจุดสี่ ตารางเมตรต่อม้วนนะครับน้ำหนักตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดศูนย์ กิโลกรัมนะครับ ไม่หนักมากนะครับ ตัวแผ่นนะครับก็จะมีความหนาอยู่ที่ประมาณ สามนิ้วนะครับ ไม่ลามไฟ ผมก็จะใช้นะครับ เจ้าแผ่นฉนวนกันความร้อนตัวเนี้ยนะครับ ขึ้นไปปูใต้ฝ้านะครับ ใต้ฝ้าซึ่งจะเป็นช่องระหว่างฝ้ากับหลังคา นะครับ เพื่อนะครับดูดซับความร้อนนะครับ ข้างบน ครับ ก็อาจจะช่วยให้บ้านเย็นขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ช่วยประหยัดไฟด้วยนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ เจ้าแผ่นฉนวนกันความร้อนตัวนี้นะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับ ก็เพียงเรานะครับ แค่ แกะเจ้าถุงด้านนอกนี้ออกนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็ทำการปูนะครับ ปูเหมือนเราปูเสื่อเลยนะครับ เพราะว่าเขาม้วนโลมาเป็นลักษณะแบบในรูปแบบนี้นะครับ ไม่ต้องใช้กาวหรือว่าอะไรนะครับ เพียงแค่เราปูนะครับ บนฝ้าก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า อันนี้ผมก็จะนะครับ นำขึ้นไปไว้บนฝ้าใต้หลังคานะครับ ทีละม้วนทีละม้วนนะครับ แล้วก็จะไปติดตั้งนะครับ ข้างบนทีเดียวเลย อันนี้ก็เอาเข้ากับช่องฝ้าตรงนี้นะครับ ซึ่งนะครับมันค่อนข้างพอดีเลยนะครับ อ่ะโอเคครับ ทีละม้วนเรียบร้อย เอามาปิดคลิปก่อน ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะช่วยกันความร้อนหรือว่าดูดซับความร้อนนะครับจากห้องใต้หลังคานะครับที่ลงมา สู่บ้านเรานะครับก็จะช่วยให้เรานะครับประหยัดไฟด้วยนะครับประหยัดไฟในการเปิดพัดลมเปิดแอร์นะครับหรือ ใช้เครื่องทำความเย็นอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนเจ้าแผ่นนี้นะครับราคาต่อ ต่อม้วนนะครับก็ไม่เกิน สามใบแดงนะครับอันนี้ผมซื้อมาจากไทยวัสดุนะครับราคาต่อม้วนก็ไม่เกินสามใบแดงนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับผมจะมีเทคนิคอะไรมาแนะนำนะครับหรือมีการ ดี ไอ วาย อะไรมาแนะนำก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ถ้าถูกใจหรือว่าเห็นว่ามีสาระก็ช่วยกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปติดตั้งนะครับแผ่นฉนวนกันความร้อนก่อนนะครับ เอาละครับ เมื่อนำมาติดตั้งด้านบนห้องใต้หลังคาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะติดตั้งไปตาม ช่องของฝ้านะครับ อันนี้ก็คือผมก็อาจจะต้อง ซื้อมาเพิ่มนะครับ เติมอีกนิดนึงเพราะว่าคำนวณผิดพลาดหน่อยหนึ่ง นะครับ ก็ ถ้าใจดีก็ปูให้มันชิดๆกันนะครับผมก็อาจจะปูไม่สวยนะครับเพราะว่า ไม่ใช่ช่างนะครับทำด้วยตนเองนะครับ